ดูดวงชาวราศีเมถุน งูขาวนางโกรธมาก อย่ามายุ่ง นางยุ่งได้คนเดียว ครับผมดวงชะตาท่านแปลกมาก ชาวราศีเมถุน โชคชะตาของท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพียงใดครับผม ด้วยตัวท่านเองกลับไม่มีอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยว ครับผม แต่ว่าปัญหาต่างๆ ถ้ามีคนเข้ามาทำให้เจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมสิ่งนั้นจะย้อนกลับไปสิบเท่าทันที ครับผมก็แปลว่าอะไร นางงูขาวนางโกรธนะครับผมนางทำกับท่านได้คนเดียว แต่คนอื่นห้ามทำถ้าท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดิ้นทุรนละลายกับพื้น นะครับ นางก็ นะครับผมจัดให้ นะครับผมแต่ว่าถ้าคนอื่นมาทำเดี๋ยวโดนจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมลองสังเกตในโชคชะตาศัตรูของท่านค่อยๆล้มหายตายจากไปหมด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านก็ต้องนะครับอยู่ในศีลธรรม นะครับผมนางงูขาวก็เปรียบเสมือนนะครับงูที่ใส่ชุดขาวบ่งบ่งบอกถึงงูผู้ทรงศีลนะ นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งคิดมาก เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว นะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือเหรียญก็แปลว่ามีโชคมีลาภแต่คิดมาก ปัญหาต่างๆที่เข้ามามันมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจดวงชะตานี้จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามากลั่นแกล้งนางงูขาวก็จะปราบศัตรูของท่านให้หมดไปให้เฮี้ยนเตียนดวงชะตาของท่านจะเปิดแต่ว่านางก็กดเอาไว้นับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นท่านได้ดีท่านจงปกปิดซ่อนเร้น อย่าพูดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านให้นางรู้สึกนะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านับจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักลงตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตานี้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร นะผมหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งนะครับลื่นเริงสังสรรค์ ร่ายรำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุขการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค มนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งการส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งผลหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ ไอพิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้น การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ตกตำแหน่ง Hermit ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง นับ The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงนี้จะได้ดี นับอดทนอดกลั้นหน่อยครับผม ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างท่านแล้ว นับนางงูขาวโกรธมากก็จริง แต่ว่ายังไงเขาก็เข้าข้างท่าน คอยปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาครับผมกลัวท่านรวยเกินไป เด่นเกินไป ปังเกินไป เดี๋ยวมันจะเหลิง หลงระเริงได้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าทำตัวเหลิง แต่รับเงินรับทองรับทรัพย์ เป็นเศรษฐีเงินล้านสิ ในเมื่อโชคชะตาตกตำแหน่ง The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องนักรบ ครับผมมีเกณฑ์ชะตาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ครับผมจะได้เลือกหนทางสว่างมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะได้รับทรัพย์รวยโชค นับ The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาและ The Death ไม่บังเกิดหรือไง ก็มีครับ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีเข้ามาพังพินาศหมดนะครับล้มหายตายจากหมด อยู่ดีๆก็ไปทีละคนไปทีละคน อะไรของเขาเนี่ย และเมื่อโชคชะตางูขาวเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษา จะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ในเมื่อตกตำแหน่ง Hanged Man ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ตกตำแหน่งการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งราชสีห์มนอนซบตัก อำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดตั้งมั่นถึงถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งแปดไม้เท้าดวงชะตานี้รับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ออกเดินทางไปทิศตะวันออกจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคน ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวโดด ได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา การปฏิบัติดอยนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ยื้อแย่งต่อสู้จนไปได้เป็นที่หนึ่ง ดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใคร จะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าปัญหาต่างๆยาจกจะเข้ามา โชคชะตาของท่านเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ถ้าท่านรู้สึกเอาจริงเอาจัง นะครับสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาปราบศัตรูหมู่มารให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมดวงแบบนี้เขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้แต่ว่าต้องอยู่ให้เป็นนะ การที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นการส่งมอบถ้วยทองจะมีบังเกิด นะครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง เอ็ม เพส ครับผมนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา จะกลัวใครซะที่ไหนครับ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา เพราะฉะนั้นเทน้ำสู่ธรณีดวงเปิดทันทีดวงชะตานี้ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปเราเป็นเราทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนเอาไว้ครับผมชาวราศีเมถุนรับฟังจากคลิปพิเศษของทางช่องนะครับ
ดวงชะตาราศีเมถุน ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในหลายๆด้านของชีวิต ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการเติบโตแต่ก็อาจมีความท้าทายบางอย่างที่ต้องเผชิญเช่นกันมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในแต่ละด้าน ด้านการงาน โอกาสใหม่และความท้าทาย เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้นดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะส่งผลให้คุณมีโอกาสแสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่คุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการสำคัญหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่คุณรอคอยมานาน อย่างไรก็ตามความท้าทายก็จะมาพร้อมกับโอกาสเสมอคุณอาจต้องเผชิญกับงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือต้องทำงานร่วมกับทีมใหม่ๆ ที่ยังไม่คุ้นเคยสิ่งสำคัญคือต้องรักษาสมดุลระหว่างความกระตือรือร้น และความรอบคอบอย่าด่วน ตัดสินใจหรือรับปากอะไรง่ายๆ โดยไม่ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณอีกต่อไปนี่อาจ เป็นสัญญาณว่า ถึงเวลาที่ต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะเพิ่มเติมลองใช้เวลาว่างศึกษาหาความรู้ในสาขาที่คุณสนใจหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถของคุณการลงทุนกับตัวเองในตอนนี้จะส่งผลดีในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือมีไอเดียใหม่ๆ ที่สามารถนำมาต่อยอดได้อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของสัญญาและข้อตกลงต่างๆตรวจสอบรายละเอียด ให้ถี่ถ้วนก่อนลงนามในเอกสารสำคัญ ด้านการเงิน ความมั่นคงและโอกาสการลงทุน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณอาจได้รับรายได้พิเศษ หรือโบนัส ที่ไม่คาดคิดมาก่อนอาจมาจากผลงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาหรือจากการลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เวลาที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือสุรุ่ยสุร่ายควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว และสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคุณจะส่งผลให้คุณมีวินัยในการใช้จ่ายมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณและตัดค่าใช้จ่าย ที่ไม่จำเป็นออกไปคุณอาจพบว่ามีช่องทางในการประหยัดเงินที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน ในเรื่องของการลงทุนเดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามา โดยเฉพาะในด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนระยะยาวอย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ อย่าด่วนตัดสินใจเพียงเพราะเห็นผลตอบแทนที่สูงในระยะสั้น สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบคุณอาจพบวิธีการที่ช่วยให้สามารถจัดการหนี้สิน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการรวมหนี้หรือการเจรจาขอลดดอกเบี้ยอย่าละเลยโอกาสนี้เพราะการจัดการหนี้สินให้ลดลงจะช่วยให้คุณมีอิสระทางการเงินมากขึ้นในอนาคต โอกาสที่เข้ามาการเรียนรู้และการเติบโต เดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ หรือเริ่มต้นการศึกษาในสาขาที่คุณสนใจคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมสัมมนาการอบรมหรือแม้แต่การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางเพื่อเรียนรู้หรือทำงานในต่างประเทศ แม้ว่าอาจจะเป็นเพียงระยะสั้นแต่ประสบการณ์นี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการพัฒนาตัวเอง และการเติบโตในอาชีพของคุณอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้แม้ว่า อาจจะทำให้คุณต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองก็ตาม ในด้านของเครือข่ายและความสัมพันธ์เดือนนี้คุณอาจได้พบกับบุคคลที่มีอิทธิพล หรือมีความรู้ที่สามารถช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพของคุณได้อย่าลืมสร้างความประทับใจที่ดีและรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้ไว้เพราะอาจเป็นประโยชน์ในอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการเปลี่ยนสายงาน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาคุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าดึงดูด จากบริษัทอื่น หรือพบไอเดียทางธุรกิจที่มีศักยภาพอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ ด้านความรักความเข้าใจและการสื่อสาร ในด้านความรักเดือนนี้อาจมีทั้งโอกาสและความท้าทายเข้ามาสำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในงานนอสังคม หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนอย่างไรก็ตามอย่าเร่งรีบ ในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างอาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องพยายามเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจ และพยายามมองปัญหาจากมุมมองของอีกฝ่ายการแสดงความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความรักของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความดึงดูดของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรักหรือเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น